อยู่กับย่าไม่ต้องกลัวแตน
ไปให้หมดนะคำเดียวจบ เดียวความสะอาดพร้อม งานนี้จะทำ
ขยับขยับขยับ
โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ
จกตากันเหรอจกตากันแล้ว
จกตากันแล้วงานนี้
ปะดา
โอ้ย
รังที่โดนเผาเลย
ไอ้เปรี้ยว
นี่ไง
ไอ้เปรี้ยวรอผู้ใหญ่แล้วเนี่ย อะไร
ยังอยู่หู
โอ้ย
เอาจริงจริง
โอ้ยจริงๆเลยนี่ย่าอยู่ในนี้
เต็มอยู่เลย
นี่นี่นี่อยู่ในนี้
ของแท้
โอ้ยไปมาไปมา
มืดมืดเอามามืด
โอ้ยบวกหลุดเลย
เอามาไม่มืด
อุ้ยจริงๆบินอยู่ห้าหกตัวเลยอ่ะ
ดีมันไม่มามันดีมันไม่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แตนตอดแตนไปเลย
มันตอดดูเพื่อนแล้ว
แตนตอดแตนตอด
เออ
ไหนอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นแล้วเมื่อกี้นึกว่าจะเจ้าทำได้ที่ไหนได้
ระวังแตนตอด
รอไปไหน
ระวังแตนตอด
ข้างล่าง
เออนั่นไงอยู่ไว้ข้างล่าง
มืดกำจัดมืด
โอ้ต้นเคนี้ก็ยังอยู่เนาะไม่สมศักดิ์ศรีเลยแตนกระจอกนะเนี่ย
แต่กระจอก
เออต้นไม่เนี่ย
แต่ดีมันไม่ต่อยใคร
เออ
กับโดนกัน
มาเลยมืด เอามาแม่ มาเอาแตงกระจอกออกแน่
ไปไปอีกกองหนึ่งไปไป
ลายด้อยเลย
เน่มาแล้ว มือกำจัด
พิฆาตมามือพิฆาต
ใคร
อยู่ห้างอยู่อยู่เบอร์อยู่เบอร์นี่
ใบขมิ้น ใบขมิ้นที่
ใบกับใบนะมืออยู่
แห้ง ดึงมือย่าชิไปด้วยเลย
อ้าวอย่าไป อย่าไปจบ
ดึงมือย่าชิไปด้วยนะใกล้ๆ
อย่าอย่า
ใส่นะอยู่
ใกล้ๆมันจะได้ ใส่หลัง
นะ โอ้ยใกล้ปานนั่นบ่
เออย่าไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อปังไม่แน่ย่าจะได้เป็นแสน
โอ้ต้องกลัวอยู่ไหน ไม่ว่าบ่กลัวใด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออนั่นแหละให้เห็นเลยย่า เจาะ
ไม่ยากที่วิ่งไม่ทันอีกแล้ว
โอ้ใหญ่เหรอ
โอ้ยายบอก
อ่ะให้มันออกออกหมดเลยเด้อหมดเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวหน่อยก็คนจังว่าหลาย
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห
ขี้บาป
เป็นไงโอ้
ขี้บาป ไปยัง
แม่มันวิ่งหนีแม่มันวิ่งหนี
เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ เอฟ ซี
เราว่าแตนก็ให้ก็แตนอีก
เบื้องหลังฮะ
ระวังแตนตอดเด้อ
เอาดีๆว่าชัด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอออกไปจากสเปซนั่นน่ะ
นั่นก็เกาะติดสถานการณ์
บ่เอายากันยุงมาสีดมัน
มาได้ช็อตเด็ดได้ช็อตเด็ด
เออ แดดก็เยอะนะฮะ มันพ่นอยู่ตรงหมากแดงโอ้หมากเออหมากเหลืองหมากเหลืองใช่หมาก
จะได้คนแก่
หมากเหลืองอยู่ตรงหน้านั่นเลย
กินช่องโหว่
อยู่ในกาบ
มันอยู่ในกาบมันอยู่
กาบแห้งๆ
โหรังใหญ่นะย่ามามากินย่ามากินโชว์เร็ว
ในกาบ โอ้รังใหญ่มาก
มันไม่ยาก
ย่าย่ามาโชว์หน่อยย่ามาโชว์หน่อย
มันออกหมดแล้ว
มากินโชว์
ย่ามาโชว์หน่อย
ออกหมดไม่ใช่มันยังดุ
ไม่มันมัน นางมันน่ะมันหมดแล้ว
นะ
มันยังไม่ทันได้หนีไป
หันมาย่าหันออกมา
เออนี่มันอันนี้แล้ว
ว้าว
โอ้รังเบลอเลย
มีแต่รังมันไม่มีไม่ไม่มันไม่มีอะไรนะมันไม่มี
อ๋อ
ดีนะเมื่อกี้ค่อยหนีทัน
นางมันอ่ะ
ฮะ
อย่าเฮ็ดเลย อันตราย
ย่าน
เห็นเขาโจเห็นเขาโชว์ไม่ใช่ผมปะ
ฮะ
อ๋อคือฮาแตน
เอ้ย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 
ย่าเห็ด
ต่อยนะคะสวัสดีค่ะ
พอได้มีสีสันกระชุ่มกระชวย ยามเช้านะฮะ
คนไฟ
มึงอย่าเห็ดกูย่าน
คิดแล้วนั่นติเมือ ว้าวให้แน่
เจิบแล้วก็ไฟไม่ยาค่ะ
ว้าวให้แน่สามนาที
กันละเล็ดไปลบไปลบมา
แค่ย้ายสั่นๆนะ
สามนาทีสะก่อนค่อยสิไปส่งกาแฟให้
ฉีดตั้งแต่ข่อยแล้วก็ถึงยา
เออเออ
ว่าอย่างก็ได้สามนาที
อ้ายอยากกินกาแฟ อ้ายตื่นมาเนี่ยอยากกินกาแฟมันยังไม่ขออ่าง
ไปบอยปูด้วยเอามือใครมานำเอาเอาเอามือเอามือแค่ออก เช้าเอามือใครใส่แทนเดี๋ยว
ว่าหยัง
ไอ้
ว่าสะก่อนสามนาที
อ๋ออ๋อ
สต็อปซะก่อนไอ้ปูมันไปเอาของสิ
ฟัง
พี่เสือ ดูชุดป้าดาแมทกันมากเลย กางเกงอันกางเกงสีน้ำตาลรองเท้าสีเขียวเสื้อสี